หลายๆ ครั้งเนี่ยเข้าเต้าไปแล้วลูกไม่เอาเต้านะคะคือทารกปฏิเสธเต้า สวัสดีค่ะหมอป๊อปค่ะ Dr. Slakjid Pop นะคะ วันนี้นะคะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณแม่หลายๆคนเครียดนะก็คือว่าปัญหาเรื่องของการให้นมแม่นะคะบางทีหลายๆ ครั้งเนี่ยเข้าเต้าไปแล้วลูกไม่เอาเต้านะคะคือทารกปฏิเสธเต้านะคะอันนี้คือภาษาทางการนะคะตำราเขียนไว้ว่าอย่างนี้ สาเหตุเนี่ยจริงๆหลักๆมีแค่3อย่างเท่านั้นเองนะคะวันนี้จะมาแชร์ว่าสาเหตุมันมีอะไรเราจะได้ป้องกันแล้วก็รักษาหรือว่าแก้ไขได้ตรงจุดนะคะ อันดับแรกนะคะเป็นที่ตัวลูกเองนะคะ ตัวลูกเองก็คือว่าบางคนมีภาวะลิ้นยึดนะคะลิ้นติดยึดก็คือมันจะมีคล้ายๆพังผืดใต้ลิ้นนะคะยึดระหว่าง ปลายลิ้นของลูกทำให้ลูกเนี่ยไม่สามารถใช้ลิ้นในการรีดน้ำนมได้นะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้การดูดนมนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากลูกก็ไม่เอาซะอย่างนั้นเพราะว่ามันเหนื่อยอะชีวิตมันเหนื่อยเขาก็เลยไม่กินนะคะอันที่หนึ่งนะคะก็คือสาเหตุของตัวลูกเองนะคะ อันที่สองสาเหตุเรื่องของน้ำนมคุณแม่ น้ำนมคุณแม่ที่เยอะเกินไปนะคะบางคนนมดีมากนะคะคือคุณแม่ท้องสองหรือว่าคุณแม่ที่เคยประสบความสำเร็จแล้วนะคะในการเลี้ยงลูกเมื่อท้องที่ผ่านมาหรือว่าอาจจะเป็นที่พันธุกรรมด้วยนะคะเชื้อชาติพันธุกรรมก็มีส่วนอายุมีส่วนนะ คุณแม่ที่น้ำนมเยอะมากแล้วนมพุ่งเร็วเนี่ยมันทำให้ลูกเนี่ยดูดกลืนปรับตัวหายใจไม่ทันนะคะลูกก็รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า คือเหมือนหายใจไม่ออกอ่ะเหมือนคนจมน้ำอ่ะคุณนึกถึงว่ากินน้ำอยู่แล้วมันหายใจไม่ทันอ่ะมันจมน้ำเพราะฉะนั้นลูกก็จะกินไปได้สัก 2-3 คำแล้วก็สะบัดหน้าออกแล้วอันนี้ก็คือเป็นเพราะว่าน้ำนมคุณแม่ไหลเร็วเกินไปเยอะเกินไปลูกกินไม่ทัน หรืออีกกรณีตรงข้ามนะคะ ไหลช้าเกินนะถ้านมแม่ไหลช้าเกินเนี่ยลูกก็จะต้องใช้แรงใช้พลังงานในการที่จะดูดนะเขาก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยนะชีวิตมันยากเขาก็เลยไม่กินซะอย่างนั้นก็มีนะอันนี้ก็คือปัจจัยด้านที่2คือปัจจัยด้านน้ำนมของคุณแม่นะคะ3นะคะก็คือวิธีการให้นมวิธีอื่นนอกเหนือจากการเข้าเต้าก่อนวัยอันควรนะคะ ก่อนวัยอันควรก็คือก่อน6สัปดาห์นะคะแรกเกิดถึง6สัปดาห์ถ้าคุณไปให้นมลูกด้วยวิธีอื่นนอกเหนือจากการเข้าเต้านะคะลูกจะสับสนได้นะคะเพราะว่ากลไกการดูดนม ไม่ว่าจะจากจุกนมจากช้อนหรือจากถ้วยนะคะที่เราใช้แทนวิธีการเข้าเต้าเนี่ย มันใช้กลไกกันคนละกลไกนะกับการดูดนมแม่เพราะฉะนั้นลูกก็จะสับสนในการดูดได้นะคะ เช่น จุกนมนะคะจุกนมจะยาวกว่าลานหัวนมคุณแม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องใช้ลิ้นมากเขาใช้แค่เหงือกแล้วก็ดูดนะนมก็ไหลเข้าสะดวกเพราะฉะนั้นพอเขามากินนมแม่เนี่ยเด็กบางคนติดการกินจุกไปแล้วนะก็จะไม่เอาเต้าแม่หรือ การให้ช้อนหรือการให้ หยอดนะคะด้วยไซลิงค์หลอดฉีดยาเนี่ยหรือว่าแม้แต่การให้ขวดเองเนี่ย อัตราการไหลของน้ำนมหรือที่เขาเรียกว่า flow เนี่ยมันจะเร็ว เพราะฉะนั้นด้วยน้ำนมที่ไหลเร็วเนี่ยมันก็เลยทำให้เขา ไม่ต้องใช้แรงดูดมาก มันก็เหมือนกับอ้าปากแล้วก็นมก็หยอดเข้าปากได้เลย เพราะฉะนั้น พอเขามาดูดวิธีที่ต้องใช้แรงมากกว่าคือการเข้าเต้าคุณแม่เนี่ยลูกก็จะไม่เอาได้ อันนี้มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมการให้นมด้วยวิธีอื่นเนี่ยเขาถึงสับสนได้ การให้นมวิธีอื่นแล้วไม่เอาเต้าคุณแม่เนี่ยเขาเรียก nipple confusion นะวันนี้นะคะก็ 3 ข้อนะคะหลักๆที่ทำให้ลูกไม่เอาเต้านะคะก็คือ 1 ตัวลูกเองนะคะภาวะลิ้นติดยึดนะคะหรือเรียกว่าทางทายนะคะอันที่ 2 ก็คือ น้ำนมคุณแม่นะคะถ้าไหลเยอะไปไหลน้อยไปนะคะก็มีผลนะที่ทำให้ลูกไม่เอาเต้าได้และ 3 วิธีการให้นมนะคะถ้าคุณไปให้นมลูกวิธีอื่นก่อนวัยอันควรคือ 6 สัปดาห์นะคะลูกก็จะใช้ทักษะในการกินต่างกันนะคะแล้วทำให้สับสนเต้าได้นะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะวันนี้หมอป๊อปไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ